You know the words you told me, love me till the day I
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
ค่ะวันนี้ก็วันหยุดงานของหอมคำนะคะ ก็จะมาช่วยพ่อแม่ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยที่ทุ่งนานะคะ เพราะว่าลำนาได้ยี่สิบเอ็ดเอ้ยสามอาทิตย์แล้วเนาะสามอาทิตย์ก็คือยี่สิบเอ็ดวันนะคะ ก็วันนี้ก็วันหยุดก็มาช่วยพ่อกับแม่นะคะ ใส่ปุ๋ยในนานี้นะคะ ก็เราต้องใส่ปุ๋ยอะเนาะเมื่อก่อนนี้ไม่ใส่ปุ๋ยก็แบบว่ายังไงคะ เอาควายเหรอใคร
ควาย ควาย
เออเอาควายไถนาเนาะแล้วก็ไม่ใส่ปุ๋ย ตอนนั้นแม่บอกว่าลำบากนิดนึงเนาะไม่มีไม่มีเครื่องจักรไถนา แล้วก็เราต้องใช้ควายใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่ใส่ปุ๋ยแบบนี้เขาไม่มีขายเนาะก็ต้นข้าวหรือเม็ดข้าวต้นข้าวก็ไม่ค่อยดีแบบว่าเม็ดข้าวก็ไม่ได้เยอะเนาะแล้วก็พอกินไม่ได้ขายเนาะแต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็มีเครื่องจักรไถนาแล้ว แล้วก็มันเอ่อทำนาก็ง่ายนิดนึง แล้วก็เขานิยมกันใส่ปุ๋ยเนาะใส่ปุ๋ยแล้วก็ข้าวก็ได้เยอะนะคะ ก็ได้กินได้ขายไปนะคะ แต่ตอนนี้เป็นช่วงโควิดก็ราคาข้าวก็ถูกนะคะ วันนี้ก็จะมาช่วยพ่อกับแม่ใส่ปุ๋ยในนานะคะ ก็ปุ๋ยก็จะคืออันนี้อะค่ะ มาจากเอ่อหอมไม่รู้นะคะ เขาบอกว่าเอ้ย อันนี้ใส่ดี อันนี้ใส่ดี ได้ข้าวเยอะแบบนี้ก็เขาก็นิยมใส่ไปแบบนี้นะคะ แบบว่าคนที่บ้านเราก็จะนิยมกันใส่แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นอันนี้ อันนี้ก็มาจากมาจากที่ยานกรุงมันตะเล่นะคะ ไม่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 ใช่ของไทยนะคะ แต่เม็ดมันก็จะเป็น เม็ดมันก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ สีขาวแบบนี้เนาะไม่ใช่ยาหมักนะคะ เป็นยาขาว ที่ที่เชียงตุงเราก็จะพูดแบบนี้นะคะ มันก็จะมีมันก็จะมีสองอย่างเนาะ ยาหมักแล้วก็ยาสีขาวเนาะ อันนี้เขาพูดแบบนี้ <laughs> อันนี้ก็จะไปช่วยพ่อกับแม่นะเปิ้นว่ายาหมักยาขาวก็เหมือนจ้า
อืม
เนาะแต่ภาษาไทยไม่รู้เนาะ ยาหมักนี้ก็จะเป็นสี มันเป็นคล้ายสีอย่าง
สีเทา
สีเทาเนาะอันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ เม็ดมันเม็ดมันก็ไม่เหมือนกัน เม็ดมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ ไอเม็ดสีเทานี้ยาหมักนี้มันจะเม็ดใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มะพร้าวนะ
อืม
มีเผาตั้งล่างมีเผาตั้งล่างโอ้ดีในลึก เออถ้าเราจะใส่ปุ๋ยนะคะ ก็ เออเป็นว่าจื้อเย็ดน้ำมันนะ
อ๋อ อย่าให้น้ำมันมีเยอะ ต้องให้น้ำมันลดก่อน
เอออย่าให้น้ำมันมีเยอะเนาะ
ต้องให้น้ำในในอะไร ในล็อกมันลดก่อน
ใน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 ล็อกนะ
เออ
<laughs> มันเป็นงานของของพ่อของแม่เนาะ เราก็ถนัดอยู่แล้วค่ะ
ใช่
พ่อกับแม่บอกว่าไอ้เนี่ย ใส่ ใส่ตั้งหิมมะนะ
อ๋อ ใส่
ข้างมันไปก่อนเนาะ
อืมข้างๆมัน ใส่ตรงริมมันเหรอ ใช่
มาหุ
ใช่ ใส่ตรงริมมันข้างๆมัน
อย่า อย่าใส่เยอะแบบเนี้ยเนาะ
ใส่เยอะก็ไม่ดีนะคะ ใส่น้อยก็ไม่ดีนะคะ
ใส่ น้อยไปก็ไม่ดี เยอะไปก็ไม่ดี
แม่พี่หอมคำก็มาใส่นู่นอยู่นู่น
แม่กับพ่อก็มาค่ะ
มา มาก่อนเนาะ เรามาทีหลัง
มาก่อน ว่าทำงานบ้านเสร็จก็มาช่วย เพราะว่าวันหยุดก็ต้อง เอออยู่บ้านซักผ้าก่อน
เออ <laughs> ซักผ้าก่อน
ซักผ้าเสร็จแล้วตากผ้า เสร็จแล้วก็เลย มาช้านิดนึง
จริงๆต้องไปเย็บผ้าอีกใช่ไหม <laughs>
ได้แล้วต้องตากผ้าอีกที่ในมีน้ำมันใส่น้ำอีกเยอะ <laughs> ไปทางนู้นก่อน
นี่นะคะ ตอนนี้คือแบบวิวมันสวยมาก ข้าวก็เขียว เขียวแบบสวยมากนะคะ ทั้งนาทั้งทุ่งนา นี่แม่พี่หอมคำนะคะ แม่พี่หอมคำก็กำลังใส่ปุ๋ยอยู่ <laughs> ใช่ค่ะ กำลังใส่ปุ๋ยอยู่ ทำนากันเป็นทั้งบ้านเลยนะคะ เราจะไปดูทางนู้นกันอืมช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงลำนา ได้ค่าจ้างนะคะ ถ้าไปลำนาคนอื่นเขาวันละแปดพันจัด
วันละแปดพันจัดก็สองร้อยเนาะ
ใช่ วันละสองร้อย
ใช่ไหม สองร้อยจัดแต่
สองร้อยบาท
อ๋อสองร้อยบาทแต่ไม่ใช่แบบว่าตอนไม่ใช่ปีที่แล้วอ่ะเนาะ
เออ
ปีที่แล้วมันไม่ใช่ช่วงโคเออมันไม่ใช่มันไม่มีโควิดใช่ไหมเขาก็ให้หนึ่งวันละค่าแรงก็หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นจัดนะคะก็ประมาณสองร้อยห้าสิบเนาะแต่ปีนี้ราคาข้าวมันถูกมากก็เลยค่าค่าจ้างก็จะถูกนะคะค่าจ้างก็จะถูกไป
หนึ่งหมื่นจัด อืม ปีนี้ราคาข้าวคือตกมาก
สอง แต่ก่อนนี้หนึ่งถุงนี่สี่สิบโลนี้ถึงสองอ๋อถึงหมื่นเก้า
ถึงหมื่นห้า หมื่นเก้า ใช่
หมื่นเก้าหมื่นเก้าหมื่นเก้าจัดนะคะหมื่นเก้าจัดก็มีกระหือแล้วอ่ะหมื่นหนึ่งก็
หนึ่ง หนึ่งหมื่นเก้าพันจัด ประมาณสามร้อยไป
สามร้อยกว่าเหรอ
อืม สามร้อยแปดสิบ
เกือบสองหมื่นอ่ะเนาะอ๋อเกือบสองเกือบห้าร้อยไงสองหมื่นก็ห้าร้อยน่ะ
อืม เออ
เกือบห้าร้อยเนาะหนึ่งถุงนี้สิบกิโลนะคะอันนี้มันจะเป็น
ใช่ใช่ สี่ร้อยห้าสิบกว่าบาท
สี่ร้อยห้าสิบอันนี้มันจะเป็นข้าวข้าวเปลือกเหรอปะเนาะ
ใช่ข้าวเปลือก
ใช่ข้าวเปลือกนะคะยังไม่ได้
ยังไม่ได้สี
ยังไม่ได้สีเนาะ
ยังไม่อืมยังไม่ได้ส่งเข้าโรงสี
ยังไม่ได้สีออกมาเป็นมิด
เขาจะเป็นข้าวเปลือกแล้วเขามาเก็บไปใช่ไหมเขาก็จะเอาไปสี
เขามาเก็บ เขาไปสีต่ออีกเขาเขาชั่งกิโลเนาะแบบว่าร้านก็ปิดเยอะเนาะร้านที่ที่เชียงตุงอ่ะเขาจะส่งออกทางฝั่งเมืองลาเนาะ
อืม เมืองลา
เมืองลาแล้วก็เมืองยางแบบเนี้ยนะคะตอนนี้มันเป็นช่วงโควิดก็ปิดร้านหมดก็ค้าขายก็มันไม่ค้าขายก็มันก็ยังไงอะค้าขายก็ไม่ดีเนาะ
อืม การค้าการขายก็ไม่ดี
เออชาวนาก็ลำบาก
ใช่ คือราคาข้าวนี่ตกมาก เมื่อปีนู้นคือได้จ้างแบบคนละหนึ่งหมื่นจ๊าดใช่ไหม
อืมใช่ใช่
พอแบบโควิดมาคือราคาข้าวตกเลย พอถึงเวลาเกี่ยวข้าว ข้าวก็ราคาตก คนอื่นเขาก็ยังไม่อยาก ไม่อยากจะทุบข้าวนะคะ ก็อยากจะเก็บไว้ แต่ไม่มีเงินใช้ก็ต้องขายนะคะ โอ้เกษตรกร
ใช่ค่ะเพราะว่างานหลักของบ้านเราก็คือทำไร่ทำนาทำสวนเนาะ
ใช่ ปลูกข้าว
ถ้าแบบว่าเอ้ยราคาข้าวตกนี้อยู่ยากมากเลยนะคะทำอะไรก็ลำบาก
จริงๆ ถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากเก็บนะคะ แต่ว่าการงานมันก็ยังไง เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีใช่
ก็ต้องแบบ ก็ต้องขายข้าวแหละ
เพราะว่า
ขายข้าวกิน ก็เหลือไว้กินบ้างขายบ้าง
ไม่มีอะไรขาย
ก็เลยขายนะคะ ข้าวก็ราคาตก คือแบบเศร้าใจมาก
ชาวนาชาวไร่ชาวนานี้คือลำบากมากค่ะ
<chuckles>
ถ้าละไม่มีราคาเออเป็นว่าจือถ้าราคาข้าวตกนี้ลำบากมากค่ะ
อืม
ปุ๋ย ปุ๋ยก็แพงเนาะ
ใช่
เพราะว่าไม่ใส่ก็ไม่ใส่ปุ๋ยก็ ข้าวก็ไม่ได้เยอะ
ไม่ได้เยอะ
ต้องใส่ มันก็เหมือนคนเราเนาะ ถ้าไม่มีกินเออถ้าไม่กิน ถ้าไม่กินข้าวแบบว่า ไม่กินอะไรให้มันมี
ให้
วิตามิน
เออ
ต่อสุขภาพก็ คนเราก็แบบว่าไงอะ
ก็ไม่โต
อยู่ก็ ฮะ
เขาอายุไม่ยืนเหรอ
เออมันไม่มันมันมันขาดแบบขาดวิตามินแบบเนี้ย
อ๋อ ใช่ใช่
เออคนเราก็ แบบว่าไม่กินแบบ เออ
ผลไม้เหรอ
ผลไม้แบบว่าไม่กินแบบวิตามินอย่างนี้ก็
ไม่กินผลไม้ไม่กินผักนะ
เออมันก็ขาดขาดวิตามินเนาะ
ใช่
แบบต้นข้าวก็ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยก็ ขาดวิตามินก็
<laughs>
ต้นข้าวก็ไม่ดีแบบไม่ได้เยอะแบบเนี้ย มันก็เหมือนคนเนาะ <laughs> อันนี้อันนี้คือเปรียบเทียบนะคะ <laughs>
เปรียบเทียบ รู้จักเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบ มันก็เหมือนคนเราแหละ มันก็ไม่มีวิตามิน อาหาร ต้นข้าวก็ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยก็
มันก็ไม่ได้เยอะ
ข้าวมันก็ไม่ได้เยอะ อันนี้ยังเฮียงเหมือนตายไก่วะ
เออ
เนาะ
ต้นปีนเยอะไป
ฮะ
ต้นปีน มันเป็นอย่างหู้เหรอ เหมือนมันเน่าเปียดเนาะ
เออเหมือนเหมือนมันเน่าอะ หรือว่า ต้นกล้ามันไม่ค่อยดีอะ นา อันนี้นานี้ไม่ใช่ของพ่อของแม่นะคะ
อืม
เออเป็นว่าเจอ
เช่าเหรอ
ขาดเอาอะเช่าเอานะคะ พ่อกับแม่ไม่มีไม่มีนาค่ะ ก็เลยไปเช่าเช่าของ
เช่าที่คนอื่นเขา
เช่าที่คนอื่นเขา
เช่านาคนอื่นนะคะ
เจ้านานี้ก็จะเป็นคน บ้านสาว
อ๋อ
บ้านสาวนะคะหนึ่งปีแล้วเขาให้เช่า เมปิงกืออ่ะเขาเขาเป็นเหอขาดน่ะ
อันไหนเฮาตาเปิ้นตังเฮาไหวปี
มาเจ้าขาดปีกืออ่ะ
ปีละสี่แสน
สี่แสน
สี่สิบเขา
สี่สิบเขาเนาะ หนึ่งปีแล้วสี่สี่แสนจัดนะคะก็คือ เข้าก็จะ
ขึ้นขึ้นลงลง
ขึ้นขึ้นลงลงเนาะเขาก็เอาสี่แสนจัดนะคะสี่แสนจัดก็เราทำได้สองปีไงนาหลงกับนาหลอ
อ๋อ ปีละสองครั้ง
นา ปีละสองครั้งนะคะ เราก็ให้เขา หนึ่งปีละสี่แสนจัดนะคะ
ถ้าได้เยอะก็คุ้มนะ
ถ้าได้เยอะก็คุ้มอยู่แต่ตอนนี้ เราก็อยากให้ เจ้านาเขาคืนอยู่นะคะแบบว่า <laughs> ยังไงราคาข้าวก็มันก็ถูกเนาะแบบว่าพ่อกับแม่ยังไม่ได้จ้างคนเยอะไงเพราะว่า
เออ
แม่กับพ่อก็ไปเอาไปเอาแรงของเขาแล้ว
เออ ไปเอาแรงงาน
เราเอาแรงเราใส่เนาะแบบว่าเราไม่ได้จ่ายค่าจ้างเยอะก็ได้กินอยู่กำไรก็ได้นิดๆหน่อยๆค่ะก็ประมาณนั้นนะคะ
คือต้องต้องมีค่าปุ๋ยก่อนอย่างแรก
ต้องมีค่าปุ๋ยใช่
นี่เสร็จแล้ว เขาเรียกว่าอะไร ล็อกหนึ่ง
ลวกนิ่มเอาไว้
ลูกกลมบอกอะ ภาษาไทยเรานี่สุดยอด
ลอกหน้าเนาะ
อืม
มันไม่ใช่แบบเป็นไร่เนาะอันนี้เขาจะเอาเอกาเอานะคะ อันนี้ไม่มีไรเอกาไง มีสี่สี่เอกานะคะ
อีกอะเราพูดภาษาไทยไม่เป็นนะคะ
ก็ได้เข้าประมาณหนึ่งปีแล้วเออหนึ่งร้อยไร่ถงอ่ะแม่ ร้อยแปดสิบถุงนะคะหนึ่งถุงก็จะมีสี่สิบกิโลนะคะร้อยแปดสิบถุงนะคะ ก็ถ้าราคาข้าวแพงก็ได้กำไรเยอะอยู่นะคะ ให้เจ้านาให้เจ้านาหนึ่งปีละสี่แสนจัดก็สี่สิบถุงเอ้ยไม่ใช่เนาะสามสิบถุงกว่าเนาะถ้าราคาแพงก็
อืม มีปีหนึ่งข้าวขึ้นแบบหมื่นเก้านี่ คนเขาขายข้าวเยอะมาก
หมื่นเก้าโอ้ ชาวนานี้ยิ้มเลย
ใช่ แต่ปีนี้คือ
ว่าราคาข้าวแพง
หนึ่งหมื่นห้าร้อยจาร์ดนะคะ ไม่ใช่ห้าพันจาร์ดหนึ่งหมื่นห้าร้อยจาร์ดนะคะ
อืม
แต่ก็ต้องขาย เพื่ออยู่รอด <laughs> มีข้าวอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องมีแบบมีผักด้วย
ทำสวนไปด้วย
มีกับข้าวด้วยต้องมีกับข้าวด้วยก็เลยแบบ ต้องขายนะคะ ขายข้าวแลกกับข้าวนะคะ
กินข้าวอย่างเดียวก็ไม่ได้
ใช่ กินข้าวกับเกลือนี่ไม่ได้
ขายข้าวแล้วก็ซื้อผักซื้อเนื้อกิน
ใช่ กินข้าว กินข้าวอย่างเดียวไม่ได้
เออ มันก็คือข้าวอย่างเดียวแหละแบบว่าขายข้าวแล้วก็เสื้อผ้าก็ต้อง
ต้องซื้อ
ก็ต้องซื้อ เออเครื่องเครื่องปรุงเครื่องอะไรก็ต้องซื้อหมดเนาะเพราะว่าเราได้ได้จากข้าวอย่างเดียวอะค่ะก็สวนก็ทำอยู่นะคะสวนก็ทำอยู่
ใช่ ถ้าแบบ ถ้าบ้านไหนมีเด็กๆเยอะนี่ยิ่งกว่าเนาะ
อืมมันก็
ถ้าแบบมีคนมาขายของก็ จะซื้อนะคะ
<laughs>
ถ้าไม่ให้ซื้อก็ร้องไห้นะคะ นิสัยเด็ก
ยาวล็อกเนี่ยกระเซาตั้งเราแดงเม
อืม ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
ใกล้จะเสร็จแล้ว
ถ้าทำเสร็จแล้วก็ กลับบ้านได้ เราต้องใส่ข้างๆมันก่อนเนาะ ก็เอาไปใส่ตรงกลาง
แล้วใส่ข้างๆแล้วก็ไปใส่อีกตรงกลางมันเนาะ โอ้ในเผาโยกเผาตรง
บรรยากาศวันนี้ก็จะไม่ค่อยดีนะคะ แบบพักคลึมๆใช่
เหมือนฝนจะตกเนาะตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ
ตอนเช้าก็ไม่มีน้ำค้างนะคะ คือไม่ไม่หนาวเลยแหละ วันเนี้ย วันนี้ก็ไม่มีแสงแดด มีอยู่ตอนเช้าแต่ตอนนี้หายแล้ว หายแล้ว หยมคำก็ทำคล่องนะคะ ลูกชาวนา <laughs> ลูกชาวนาต้องทำเป็นทุกอย่าง
ตอนนี้เขาบอกว่าปุ๋ยนี้นะ ปุ๋ยนี้ราคามันจะแพงนิดนึง เพราะว่า เขาไม่ให้ เป็นว่าชื่อปิดร้านอ่ะ
อืม ปิดด่านเขาก็เลยไม่ให้ส่งของ
เออปิดร้านก็เขาไม่ให้เข้าเข้าออกออกแล้วไง เพราะว่า
อืม สินค้าไม่เข้านะคะ
ตอนนี้ตอนนี้ที่ที่จีนมันมีมันติดเยอะไปติดเยอะนิดหน่อยไง ก็เขาก็จะปิดร้านแบบเนี้ยเนาะ
มีคนติดโควิด
ก็มันก็จะแพงนะคะ แต่แต่ก่อนนี้หนึ่งถุงนี้ หมื่น สองหมื่นสองหมื่นสองสองหมื่นสามจัดเองนะคะ เมื่อวานพ่อไปซื้อมาสองหมื่นเก้าจังค่ะสองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าพันจาร์ด
เออเก้าพันจัดอ่ะ
โอ้ ประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาทเนาะถุงหนึ่ง
เออใจเอาว่าเจ็ดร้อยบาท
โอ้แพงมาก
ของตะไคร้เอาฟาวยะ เออ ฝุ่นมันก็ บ่มีในมือปวดว่า เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
กลับบ้านเลยเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็ฝ่าวปุ๋ย ช่วยแม่เอาใส่ปุ๋ยเนี่ยเนาะ
อืม
ใส่ปุ๋ยช่วยพ่อกับแม่เสร็จแล้วนะคะก็จะกลับบ้านแล้วนะคะเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ เอาเข้าที่บ้านมาเนาะมากินข้าวบนอะไรจื้อ เข้าเข้า
ข้าวกลางวันที่นา
เออเข้ากลางวันเนาะเข้ากลางวันที่นานะคะก็ก็ทำเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็ถึง เข้าเที่ยงแล้วเนาะก็จะกลับบ้านแล้วนะคะก็มาตั้งแต่ตอนเช้าเนาะมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วก็ตอนนี้ก็จะกลับบ้านไปแล้วนะคะ
อืม
ก็วันนี้ก็เสร็จแล้ว รอรอประมาณกี่ กี่เลินอ๋อประมาณหนึ่งเลินกว่าๆก็ไล่เกี่ยวข้าวแล้วนะคะวันนี้ก็ใส่ปุ๋ยใส่แม่บอกว่าจะใส่สองครั้งเนาะใส่ปุ๋ยนี้นะคะ อย่าลืมติดตามช่องหอมคำ
แล้วก็คลิปใหม่ๆของช่องหอมคำเชียงตุง
คลิปใหม่ๆของช่องหอมคำเชียงตุงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ